ได้อยู่
นี่วิดีโอปะ
วิดีโอ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เออเออ เออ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  โอ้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 
รอสัญญาณนกหวีดครับ เดี๋ยวเราจะมีฉายบนจอโปรเจคเตอร์ข้างบนนะฮะ
เร็ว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  เทนิ่ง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 เอาพอแล้ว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  พอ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 ข้ามมาเร็วเร็วเร็ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่ากินน้ำเยอะอย่ากินน้ำเยอะ
แกะไม่ออกอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเททิ้งเททิ้งเททิ้งเออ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 เททิ้งพอพอพอมาข้ามมาเร็ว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  เร็วยัดยัดยัดเร็วยัดดิยัดดิ ยัดยัด เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเทได้กรอกปากเทได้กรอกปากเทกรอกปากเทเลยยกแล้วหกช่างมันเอาเร็ว ยก เออเออเออ หกได้หกได้เอาเลยพอแล้วข้ามข้ามข้าม เร็ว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 
โอเค
ไม่ต้องหมดไม่ต้องหมดไม่ต้องหมด ไปเร็วเร็วเร็วไปไปไป เอาไข่ออกไปด้วยเอาไข่ออกไปด้วยเอาไข่ออกเออเออเออเหลือแต่ไข่แดง เร็ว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 
ไอ้แดกไปเถอะ
เออกินกินไป
ไข่แดงอะไร
ไปลงลง กล้วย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 
อีเหี้ยอิ่มแทนอ่ะ
เร็วเร็วกินกินกินบอกกล้วยเร็ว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  พอแล้วพอแล้วน้ำพอแล้วเดี๋ยว ยัดกล้วยยัดกล้วยเร็วเร็วเร็วกิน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  คำเดียวหมดคำเดียวหมด กินกินติงติง เออหักทิ้ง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 แล้วเออพอหมดพอหมดหมดลงลงลงเร็วเร็ว
ตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าใครจะมาถึง stage สุดท้ายนะครับตอนนี้ยังไม่มีใครถึง stage สุดท้ายนะ เบคอนนั่งนั่งปิกนิกแล้วนะฮะ
ไอ้เหี้ยขนมปังเล่นใหญ่มาก